บ่ฮอดปีใหม่หรอก
สวัสดีครับ
ข้อยสิแล้วอยู่ข้อย
วันนี้ก็มาซื้อรถมอเตอร์ไซค์เก่านะครับ
ไปข้าวเหนียวมาแม่
นี่ครับ
มามามา
มอเตอร์ไซค์ เก่าสองคัน แล้วก็ โทรทัศน์ตู้เย็นนะครับ ทีวี ของเก่าๆเหมือนเดิม นะครับนะครับ ครับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นเก่า ก็สภาพก็ น่าจะขี่ไม่ได้นะครับ ไม่รู้กันว่าจะขี่ได้ไหมครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับ อืม อืม ครับ อืม ถ้าซ่อมดีๆก็น่าจะติดนะครับ นี่ครับ ถ้าซ่อมดีๆก็ เอาไฟสปอตไลท์มาใส่นี่ สปอตไลท์ทำติดนะ แต่ติดด้วยนี่ อืม หืม ว่า
ติดก็บ่ขายเราต้องหาคันใหม่มาแทน
เออ นี่ครับ
ว่า
น่าจะติดนะครับคันนี้
ว่าสิไปโรงพยาบาล
ซ่อมขึ้น
เงินเราก็เลยขาย
แต่คันนี้หมดสภาพครับ ซ่อมไม่ขึ้นครับคันนี้ นี่ครับ นี่น่าจะเป็นเครื่องตัวเดียวกันนะโนวา โนวาเหมือนกัน ทั้งสองคันเลยโนวา นี่ก็ใช่ อันนี้ก็ใช่ครับ เครื่องตัวเดียวกัน
ว่าสิมาแต่เช้าแล้วล่ะ อั่น ไปส่งรถมอไซค์อยู่ อั่น ไปรษณีย์นะ
ก็จะซ่อมคันนี้ครับ พอดีมีลูกค้าอยากได้ นี่ครับคันนี้
บ่ต้องซ่อมดอกมันจั่งมันซื้อนะ
เห็นมันติดก็พอแล้ว มันเสียาก ทีเรียเขาหากาบมันเซล ซ่อมแค่ให้มันติดนะครับ แล้วก็ให้เขาไปซ่อมบำรุงเอา ไม่ได้ซ่อม นี่เป็นตู้เย็นเครื่องซักผ้านะครับ ส่วนคันนี้ก็น่าสภาพ จอดไว้นานครับ ไม่รู้ ลองลองสตาร์ทดูนะครับ คันนี้ ว่ามีแรงอัดนะ อันนี้ผมซื้อรวมนะครับยกชุด มีทุกทุกอย่าง อืม คันนี้น่าจะติดนะครับ คันนี้ก็คือเว้ย ตุลุดตุลุดอยู่ <laughs> แต่ว่าคันนี้ คันนี้รวม ดูหัวเทียน คันนี้ลูกสูบน่าจะรวมนะครับ ส่วนคันนี้จอดทิ้งไว้นานเหมือนกันโนวาเหมือนกัน เนี่ย เครื่องนี้ยังฟิตอยู่ นะ แต่เครื่องนี้ใหม่แต่ลูกสูบยังรวม มีสองคันนะ
เราโทรมา
รับเหรอ
ฮัลโหล บ่เออเออเอามาเอามาเอามาถ่าอยู่เออถ่าอยู่นี่ล่ะนั่งอยู่นี่ล่ะอืม
อืมครับ
อืมแล้วว่าถ่าก่อนจะฟ้อง
ผมก็จะซ่อมขายคันนี้ครับ
เรา เรา
นี่ครับ
เราเก็บของมานำว่าซั่นเราว่าเอามา
นี่ครับขาย
มันก็ได้ว่าถ่าอยู่เนี่ยถ่าคนก่อน
ถ้าทำมันติดก็ขี่ได้ครับเพราะว่ามีลูกค้าสั่ง สองสองเจ้าครับสองคน เขาอยากได้